สรุปกิจกรรมสำคัญประจำเดือนธันวาคม 2566 วันที่ 12 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายพลวัฒนพล ศักดิ์วัฒนชัย นายอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยสมาชิกสภากาชาดไทยอำเภอบ้านเขว้า รับมอบเงินและสิ่งของจากส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าคหบดี และประชาชน ในกิจกรรมรวมน้ำใจ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้า ในเวลา 13 นาฬิกา เดินรับบริจาคเงินและสิ่งของจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบ้านเขว้า โดยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า นำข้าราชการและบุคลากรในสังกัดเทศบาลตำบลบ้านเขว้า ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านเขว้า เดินรับบริจาคในครั้งนี้ วันที่ 14 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายพลวัฒนพล ศักดิ์วัฒนชัย นายอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดง ท้องถิ่นอำเภอ พัฒนาการอำเภอ ปลัดอำเภอ ข้าราชการ พนักงานลูกจ้าง และสมาชิกสภากาชาดไทยอำเภอบ้านเขว้า ได้นำเงินและสิ่งของร่วมบริจาคในงานวันรวมน้ำใจชาวชัยภูมิ เพื่อเป็นรางวัลร้านหรรษากาชาด งานเจ้าพ่อพญาแลประจำปี 2567 รวมมูลค่า 282,519 บาท ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 15 ธันวาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกา สถานีตำรวจภูธรบ้านเขว้า นำโดยพลตำรวจเอกอนุภาพ ผิวอ่อน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านเขว้า จัดกิจกรรมศึกรวมน้ำใจมหากุศล เพื่อพัฒนาสถานีตำรวจภูธรบ้านเขว้า โดยมีนายพลวัฒนพล ศักดิ์วัฒนชัย นายอำเภอบ้านเขว้า เป็นประธานในพิธี และรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านเขว้า สอบจ.บ้านเขว้า เขต 1 เขต 2 ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน พ่อค้าคหบดี และประชาชนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ณ เวทีมวยชั่วคราว หน้าสถานีตำรวจภูธรบ้านเขว้า วันที่ 18 ธันวาคม 2566 โรงเรียนภูแลนคาวิทยายน รับการประเมินการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นำโดยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมคณะ เข้าตรวจการประเมิน ณ โรงเรียนภูแลนคาวิทยายน วันที่ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายพลวัฒนพล ศักดิ์วัฒนชัย นายอำเภอบ้านเขว้า ต้อนรับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ผู้มาบริจาคโลหิต พร้อมร่วมบริจาคโลหิต ในกิจกรรมรับบริจาคโลหิตดวงตา และอวัยวะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 ณ หอประชุมอำเภอบ้านเขว้า เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นายอำเภอบ้านเขว้า ร่วมพิธีเปิดห้องยาสามัญประจำวัด โดยมีพระราชชัยสิทธิสุนทร เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านเขว้า ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมิ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เทศบาลตำบลทุ่งทอง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย และประชาชน เข้าร่วม ณ วัดสุวรรณาราม บ้านคลองไผ่งาม หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที นายอำเภอบ้านเขว้า ร่วมกิจกรรมรวมพลคนโคกหนองนา พัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ โดยมีพัฒนาการจังหวัด พัฒนาการอำเภอ พัฒนากรตำบลตลาดแลง สมาชิกโคกหนองนา 4 อำเภอเข้าร่วม ณ แปลงนายสุวรรณ พรหมผล บ้านกุดยาง หมู่ที่ 3 ตำบลตลาดแลง อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นายพลวัฒนพล ศักดิ์วัฒนชัย นายอำเภอบ้านเขว้า เป็นประธานในกิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ปฏิบัติธรรมค้ำจุนศาสนา เพื่อขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที ดำเนินกิจกรรมปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ตามโครงการ World Soil Day วันดินโลก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขว้าศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเขว้า ปลัดอำเภอ สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด อำเภอบ้านเขว้า นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า กำนัน และผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านเขว้าทุกหมู่บ้าน ณ วัดปทุมวาส บ้านเขว้า หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 ธันวาคม 2566 นายนิยม ดิเรกศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูแลนคา เป็นประธานเปิดงานกีฬาภูแลนคาเกม ณ โรงเรียนบ้านแก้งยาว ตำบลภูแลนคา อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 22 ธันวาคม 2566 นายสมทวิน หมั่นอุตสาห นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งทอง เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬา โครงการแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชนต้านยาเสพติด ทุ่งทองเกม ประจำปีการศึกษา 2566 ณ สนามกีฬาแห่งชาติเทศบาลตำบลทุ่งทอง วันที่ 22 ธันวาคม 2566 เทศบาลตำบลตลาดแล้ง จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาตลาดแล้งเกม โดยมีนายวรวุฒิ จิตจันทึก เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาตลาดแล้งเกม โดยมีนายชัยกิจ เจนชัย นายกเทศมนตรีตำบลตลาดแล้ง สมาชิกสภาเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมในพิธี ณ เทศบาลตำบลตลาดแล้ง วันที่ 22 ธันวาคม 2566 โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลบ้านเขว้า เข้ามาฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก หรือ HPV ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน วันที่ 23 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายพลวัฒนพล ศักดิ์วัฒนชัย นายอำเภอบ้านเขว้า เป็นประธานในพิธีลงเสาเอกเสาโท บ้านผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ราย นางสฤษดิ์ สุทธิสาย โดยมีปลัดอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชีบน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย และชาวบ้าน ร่วมพิธี ณ บ้านโนนนาปวง หมู่ที่ 8 ตำบลชีบน อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ เวลา 13 นาฬิกา นายพลวัฒนพล ศักดิ์วัฒนชัย นายอำเภอบ้านเขว้า และหัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ ให้การต้อนรับ นายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นางสิริพร นาคนิยม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ ในโอกาสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์หม่อนไหม มูลนิธิชัยพัฒนา และรับฟังการบรรยายขั้นตอนการผลิตผ้าไหม หลังจากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมถนนสายไหมอำเภอบ้านเขว้า และเลือกซื้อผ้าไหม